One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะราศีเมษวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมษนะคะ ประจำ สิบสอง เมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ เดือนครึ่งนี้ความรักเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนที่เป็นโสด และดูดวงให้กับคนที่มีคู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวมีไลน์ทิ้งไว้นะคะ ไม่มีแอดนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็อันนี้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็อธิษฐานไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของราศีเมษที่เป็นโสดแบบมีคนคุยว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณคุยกันแบบเหนียวแน่นมั่นมั่นคงมาก รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่ช่วงกลางเมษาไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมอาจจะมีคำพูดจิกกัดเยอะ คำพูดที่รุนแรงจิกกัดเจ็บแสบเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ อีกคนนึงไม่มีเวลา อีกคนนึงก็เลยรู้สึกงั้นฉันพักเลยเลยดีกว่า ขอพักความรักดีไหม เธอไม่มีเวลาให้ฉันเลย แล้วก็มีคำพูดที่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เหนียวแน่นมั่นคงมากนะ ความสัมพันธ์คืออยากคบกันจริงๆแล้วอะไม่ได้อยากเป็นแค่คนคุย เออ เพราะว่ามันต้องการเวลาเพิ่มขึ้น แล้วการที่ไม่มีเวลาเนี่ยแหละค่ะ ทำให้มันเต็มไปด้วย The Devil The Devil แปลว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงมีคนอื่นหรือเปล่า หลอกเราอยู่หรือเปล่าไม่จริงใจกับเราอยู่หรือเปล่า สถานการณ์เป็นประมาณนี้ เพราะเริ่มมาจากเรื่องของการไม่มีเวลา แต่ความสัมพันธ์จริงๆเหนียวแน่นมั่นคงมากเลยนะ สิบเหรียญคือสร้างเนื้อสร้างตัวหรือผูกพันอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ อ่ะ มา มาดูกันต่อว่าอันนั้นเป็นความสัมพันธ์กับคนคุยนะ งั้นในส่วนของราศีเมษที่เป็นโสดนะ มาดูกันว่า ราศีเมษที่เป็นโสด ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะเสียงแม่หมออาจจะอู้อี้เล็กน้อย เป็นหวัดในช่วงเมษา จบค่ะ ไม่ต้องเล่นน้ำ เออ นะ ราศีเมษ ราศีเมษที่เป็นโสดแบบโสดสนิทนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ไพ่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกปิดบังความรู้สึก คุณเจอใครบางคนที่ตรงสเปค หรือชอบใครบางคนที่ถูกใจมากๆแต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจึงรู้สึกว่าใช้ชีวิตเป็นโสดดีกว่า แอบลังเลกับตัวเองเหมือนกัน ว่าเกิดความรู้สึกอย่างเงี้ย มันใช่หรือไม่ใช่นะคะ อ่ะ นานๆทีนะ ราศีเมษถึงจะรู้สึก เอ่อ แอบรัก ราศีเมษปกติพุ่งชนนะ แต่ว่าอารมณ์เนี้ยไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ราศีเมษเป็นแนวแอบรักค่ะ โอเค งั้นมาดูกันต่อว่าคนที่เข้ามาหรือคนที่ราศีเมษเนี่ยแอบรัก มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รำคาญเสียงนิดนึงนะ เสียงแบบอูอี้หน่อยไพ่บอกแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ขี้งอน ขี้น้อยใจ เอะอะอะไรก็แบบงั้นผมไปละ ผมคงไม่ดีสำหรับคุณ ใช่สิ ฉันไม่ดี อารมณ์ประมาณเนี้ย เออ อารมณ์ประมาณเนี้ย จะเป็นสไตล์นี้ มันจะมีโผล่มาเรื่อยๆนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นอารมณ์นี้ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเสียใจกับความรักครั้งนี้มากๆ แต่จริงๆแล้วก็แสดงออกชัดเจนว่าอยาก อยากเป็นที่หนึ่งในเกมนี้ เออ เขาหรือเธอคนนั้นนะ ที่เป็นผู้หญิง จะเป็นผู้หญิงเก่ง ถ้าเป็นผู้ชายนะ จะเป็นผู้ชายที่ยอมผู้หญิงเออ เพราะเขาเป็นราชินีถือเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพการงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่นอยเก่งงอนเก่ง รู้สึกนอยเกี่ยวกับความรัก รู้สึกมีปัญหาเกี่ยวกับความรักมากที่สุด รู้สึกเหมือนตัวเองจะผิดหวังเสียใจ ทั้งๆทุกอย่างตัวเองก็ดีไปหมดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องทางเพศที่ค่อนข้างชัดเจน เด่นชัดว่าน่าจะตื่นเต้น เออ แสดงออกชัดเจนว่าเรื่องทางเพศของผมนั้นไม่แพ้ใคร <laughs> เออ มาแนวเดียวกับราศีเมษเหมือนกันนะ เออ เป็นคนสไตล์เดียวกันในเรื่องของเรื่องทางเพศ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกให้กับราศีเมษได้ดี เช่นจะไปไหนทำอะไร support ราศีเมษเสมอ นี่คือลักษณะหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะถึงขั้นเปย์ไหม ก็ใกล้เคียงคือ คือถ้าไปไหนด้วยกันหรือทำอะไรด้วยกันเขาจะ support คุณเต็มที่ แต่เวลาที่อยู่คนละที่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ support คุณประมาณนี้ เออ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นลักษณะประมาณนี้ เขาหรือเธอคนนั้นช่วงนี้มีเรื่องเครียดๆหรือมีเรื่องไม่สบายใจ เก็บความเสียใจเกี่ยวกับความรักเอาไว้ หรือเก็บความเสียใจหรือความทรงจำแย่ๆไว้กับตัวค่อนข้างเยอะนะ สิ่งที่เขาแสดงออกในช่วงนี้นะคะ อ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีเมษควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่เป็นโสดนะ ไพ่ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีเมษคะคุณอาจจะใช้ความใคร่นำทางนิดนึงนะในช่วงเนี้ยก็คือความชอบไม่ชอบความสนใจในตัวคนนี้ความรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากันได้คือใช้ความรู้สึกล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างรุนแรงของราศีเมษความหึงหวงจึงมาเต็มมันจะเกิดการทะเลาะกันได้ง่ายถ้าคุณใช้ความรู้สึกเอาเองนะแล้วมันจะทำให้ความรักเกิดความเสียใจเจอความทรงจำที่ไม่ดีอึดอัดทั้งสองฝ่ายเพราะว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันแค่เริ่มคุยเพราะเป็นคนโสดใช่ไหมไพ่บอกเลยว่าคุณอย่าใช้ความรู้สึกนำทางคุณอย่าเพิ่งรีบคิดไปเองหรือว่าอย่าเพิ่งทุ่มเทใจค่อยๆใจเย็นๆเพราะไพ่ใบนี้มันแปลว่าหลงไหลคลั่งไคล้หรือเต็มที่มากในเรื่องของความรู้สึกเพราะฉะนั้นถอนตัวออกมาก่อนนะในช่วงเนี้ยไม่งั้นคุณจะเสียใจเพราะฉะนั้นใช้เหตุผลให้มากขึ้นสำหรับคนโสดที่กำลังคุยกับใครก็ตามไม่งั้นมันจะพัง พังในเนี่ยเดือนครึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นหันกลับมามีเหตุผลให้ได้ค่ะราศีเมษแล้วความรักมันจะแบบคงที่ไปก่อนเนาะ สำหรับราศีเมษที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของความสัมพันธ์ก่อนเลยค่ะ ราศีเมษมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณนะ คุยกันน้อยช่วงนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อึดอัดบ้างในบางเรื่อง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าทำไมอึดอัด แต่ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนคู่ของคุณน่ะ อีกคนนึง อีกคนนึงไม่ค่อยมีเวลา อีกคนนึงต้องการเวลาพักผ่อนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะประสบความ คือเขาเรียกว่าอาจจะประสบปัญหาว่าอีกคนนึงไม่มีเวลา อีกคนก็เลยประชดเหมือน เหมือนกับว่าความรักช่วงนี้พักตัวไปก่อน เออ งั้นพักก่อนแล้วกัน ทำตัวเหมือนพักความรักแบบเนี้ย แต่จริงๆก็นิ่งๆนะ ไม่ทะเลาะกัน ไม่ทะเลาะกัน เพราะจริงๆแล้วแค่รู้สึกอึดอัด แต่เข้าใจเหตุผลอยู่ เหมือนเข้าใจเรื่องบางเรื่องอยู่ว่าเพราะอะไรทำไม แต่ก็อึดอัดอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักค่อนข้างจะไปวุ่นเรื่องอื่นอะ เท่าที่มองดูไพ่เหมือนไม่ค่อยมีเวลา เหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องไปจัดการอะไรต่างคนต่างรู้กัน แต่จริงๆก็รู้สึกอึดอัดเพราะอยากเจอความรักที่หวานๆกว่านี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อเจาะลึกในส่วนของความรู้สึกว่าแล้วคู่ของราศีเมษคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะ ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลย ไพ่อาจจะสลับกันนะ อาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีเมษเองก็เป็นไปได้นะคะอ่ะมาไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคู่ของราศีเมษรู้สึกว่าอยากได้คำพูดหวานๆ อยากได้การพูดที่ดีๆ ติดต่อกันน้อย เพราะว่าต้องการคำพูดที่ดี หรือการเจรจาที่ดีหวานๆ รู้สึกอึดอัดในบางเรื่องกฎระเบียบสิ่งที่ต้องทำ ยังไงก็รู้สึกว่าราศีเมษคือคนที่ใช่คนที่ตรงสเปค หรือไม่ตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาตรงสเปคราศีเมษเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลง บ่อยช่วงนี้ หรือไม่ก็รู้สึกว่าราศีเมษค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนเร็ว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นจึงรู้สึกว่าอยากให้ความรักดำเนินไปแบบช้าๆนะคะ เพราะฉะนั้นดูตามไพ่นะความรู้สึกของคนรักของคุณนะอยากต้องการความหวานต้องการเจรจาที่เพราะ แล้วก็รู้สึกมีปัญหากับอารมณ์ อาจจะเป็นทั้งอารมณ์ตัวเอง แล้วก็อารมณ์ที่ราศีเมษส่งมาที่มันค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย แล้วตัวเขาเองหรือเธอคนนั้นเองก็ค่อนข้างจะอารมณ์ร้ายอยู่ในช่วงนี้ อารมณ์ขึ้นลงง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอารมณ์เป็นปัญหาให้ใช้การเจรจานะ ยังไงความรักก็ยังไม่พักตัวหรอก แค่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมษเองล่ะ รู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ ราศีเมษมั่นคงมากนะ เดือนนี้ ตั้งแต่เมษายนไปจนถึงพฤษภาคม ราศีเมษรู้สึกมั่นคงเกี่ยวกับความรัก มีความรักที่มั่นคงยังไงคนนี้ก็คือที่หนึ่ง รู้สึกอยากสร้างเนื้อสร้างตัวแล้ว อยากมีครอบครัวที่มั่นคง รู้สึกว่ามันใกล้จะถึงเวลาที่ตัวเองอยากพักเรื่องความรักอยากพักทุกๆเรื่อง ต้องการมีเวลาพักผ่อนเยอะๆ อยากได้ความมั่นคง อยากพักความวุ่นวาย รู้สึกว่าตัวเองเก็บความรู้สึกแย่ๆเอาไว้กับตัวเองเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด รู้สึกเศร้าๆเกี่ยวกับความรักด้วยนะ รู้สึกมีบางเรื่องที่เสียใจแต่ไม่อยากพูดออกไป เก็บไว้กับตัวเอง แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับคนรักเสมอ เพราะนี่คือคนรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณรู้สึกแบบนี้ โอ้โห ราศีเมษค่อนข้างมั่นคงมากในเรื่องของความรักนะ ไปจนถึงพฤษภาคมอย่างไม่น่าเชื่อ ปกติแล้วราศีเมษจะไม่ได้มั่นคงขนาดนี้ใช่ไหมคะ โอเค มาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมษควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะ ในส่วนของคุณที่มีคู่แล้วไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าการเปิดโอกาสให้กันและกันเสมอเป็นเรื่องดีมากในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะอึดอัดแค่ไหน คุณก็ควรเปิดโอกาสให้กับความรัก ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเหมือนการพักตัวก็ตาม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้พักตัวหรอก แค่ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง ที่มันจะต้องทำจริงๆคุณจึงอาจจะรู้สึกถึงความแห้งแล้งในเรื่องของความรักอยู่บ้างนะคะ ไพ่บอกแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีบริบทของมัน มันไม่ใช่เรื่องแค่ความรัก ราศีเมษก็เข้าใจนะ จึงเอ่อให้โอกาสคนรักเสมอ ถือว่าเป็นความรักดีๆนะ เป็นความรักที่เหมือนกับรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไร และตัวเองกำลังทำอะไร แม้จะไม่ได้หวาน แม้เหมือนความรักมันไม่พัฒนา แต่ก็เข้าใจเสมอ ซึ่งราศีเมษไม่ค่อยเป็นแบบนี้ แต่เมษาถึงพฤษภาเป็นค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ขอบคุณมากค่ะ